สวัสดีนะคะ เมนูนี้ก็จะเป็น อีกเมนูหนึ่งนะคะ ที่ป้าเล็กอยากแนะนำนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่ชอบหมูกรอบนะคะ หรือว่าแม่ค้านะคะแม่ค้าใหม่นะคะ ที่อยากเปิดร้านอาหารตามสั่งนะ ข้าวผัดหมูกรอบนะคะ เป็นอีกเมนูหนึ่งที่ขายดีนะคะ วัตถุดิบของเราก็มีนะคะ หมูกรอบนะคะหั่นเรียบร้อยแล้วนะคะ แครอทค่ะ กระเทียมสับนะคะ หอมใหญ่สับค่ะ ต้นหอมค่ะ อันนี้คือต้นหอมหั่นนะคะ ไข่ไก่ค่ะ1ฟองนะคะ ข้าวนะคะ เราตักเตรียมไว้อย่างนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดสมมุติว่า เราจะทำนะคะสำหรับ1ที่หรือว่า1จานนะคะ แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นผักนะคะ ผักที่เราเอาไว้ใช้เป็นเครื่องเคียงนะคะ ก็จะมีแตงกวานะคะ ต้นหอมค่ะ มะนาวนะคะ พริกน้ำปลาค่ะอันนี้จะเป็นพริกน้ำปลานะคะ เสร็จแล้วเครื่องปรุงของเรานะคะ ก็จะมีน้ำมันสำหรับผัดก่อนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นน้ำมันสำหรับผัดนะคะ ซอสฝาเขียวนะคะ ซอสหอยนางรมค่ะ แล้วก็พริกไทยนะคะพริกไทยป่นนะคะ เราเอาไว้ใส่ตอนสุดท้ายนะคะ ทีนี้เราก็มาลงมือทำกันเลยนะคะ เปิดแก๊สนะคะ เราก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ น้ำมันประมาณ1ช้อนโต๊ะนะคะสำหรับข้าวผัด1จานนะคะ หรือว่าจะเป็นช้อนโต๊ะหน่อยๆก็ได้ค่ะ กระเทียมเจียวนะคะ ถ้าเราเปิดเป็นร้านตามสั่งแนะนำให้ใช้เตาฟู่นะคะ เตาฟู่จะเป็นเตาที่ทำอาหาร ได้อร่อยค่ะ แล้วก็เสร็จเร็วด้วย หมูกรอบค่ะ ไข่ของเรานะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ใส่ไข่ลงไปแล้วอย่าเพิ่งรีบตีให้เขาแตกนะคะ ค่อยๆแบบนี้นะคะ ให้ไข่เรารอให้ไข่ขาวเซตตัวก่อนนะคะแล้วเราค่อยเขี่ยนะคะ เพื่อความสวยงามนะคะของข้าวผัด ไข่ของเราก็จะไม่เละๆมุ่นๆนะคะ ใช่ไหมเขาอธิบายว่าไม่เละไม่มุ่นใช่ไหม อธิบายไม่ถูกแล้วเราก็ใส่ข้าวของเราลงไปเลยค่ะ ตอนนี้เราให้เราเบาแก๊สลงก่อนนะคะ เพราะเราจะใส่ เครื่องปรุงนะคะ เบาแก๊สของเราลงไปให้สุดเลยค่ะ เริ่มจาก ซอสหอยนะคะเยอะไปนะคะเนี่ย ซอสหอยประมาณครึ่งช้อนชานะคะ ซอสฝาเขียวค่ะ ประมาณ1ช้อนชาได้นะคะ น้ำตาลทราย น้ำตาลทรายนี่สำคัญนะคะอย่าใส่เยอะนะข้าวผัดถ้าใส่เยอะจะไม่อร่อยเลยปลายช้อนนะคะสังเกตนะคะ ใส่แค่ปลายช้อนก่อน แล้วเราก็ผัดเลยค่ะ ในระหว่างที่เราผัดไปเราก็ใส่หอมใหญ่ลงไปเลยนะคะ เพราะว่าหอมใหญ่กับแครอท ต้องให้สุกนะคะเขาถึงจะหวานนะ เร่งไฟเลยค่ะตอนนี้ เสร็จแล้วเราก็มาชิมกันนะคะข้าวของเราเริ่มแห้งแล้วนะเราผัดไว้ ข้าวผัด ต้องให้ผัดให้เมล็ดข้าวแห้งๆเด้งๆนะคะถึงจะอร่อย ไปเลยขอเติมซอสอีกนิดนึงนะคะ2 จุดนะคะ2 จุดประมาณ2 จุดนะ แล้วก็ ต้นหอมที่เราหั่นไว้ใส่ลงไปเลยค่ะ ค่ะข้าวผัดหมูกรอบอร่อยอร่อยแซ่บๆนะคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาตักใส่จานกันเลยนะคะ หมูกรอบใส่ลงไปค่ะแล้วเราก็เอาข้าวนะคะ ใส่แล้วเราก็กดให้แน่นๆนะคะ กดนะคะอุ้ยลืมปิดแก๊สขอโทษ ว่าอยู่ทำไมมันป๊อแป๊ะป๊อแป๊ะ เราจะต้องกดให้เขาแน่นเลยนะคะไม่งั้นเวลาเราคว่ำลงไปบนจานแล้ว เดี๋ยวเขาจะแตกนะคะ เอาถ้วยไว้ข้างล่างนะคะหงายถ้วยขึ้นแล้วเอาจานคว่ำทับแล้วเราก็พลิกอย่างนี้นะคะ ก็เอาออกมานะคะ แล้วก็หมูกรอบนะคะส่วนที่เหลือของเราเนาะ เมล็ดข้าวติดเต็มเลย แวบ เพื่อความสวยงาม แล้วเราก็จะมาจัดจานนะคะด้วยแตงกวานะคะ ถ้าเราทำขายเราจะต้องใส่ถุงมือนะคะเพื่อนๆ ถ้าไม่ใส่ถุงมือก็จะต้องใช้ที่คีบนะคะอย่าใช้มือแบบป้าเล็กนะ อันนี้ป้าเล็กทำให้ ลูกค้าในบ้านนะคะ ถ้าเราทำขายทุกอย่างก็คือจะต้องสะอาดนะคะถุงมือจะต้องใส่นะคะ มะนาว พริกน้ำปลา เห็นไหมคะเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดหมูกรอบอร่อยที่สุดในโลกค่ะอร่อยเพราะฝีมือเราเองนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมนะคะฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งให้ป้าเล็กด้วยนะคะจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปนะ